เฮ้ยเบื่อจังเลยเนาะคิมเมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดสักทีเนี่ย
นั่นดิ ความรู้ก็คืนครูเขาหมดแล้วเนี่ย เข่าจะขึ้นอยู่ละ
โรงเรียนก็ไม่ได้ไปหวานใจก็ยังไม่ได้เจออีกอะ
หืมเหม็นความรักนะจ๊ะ
ขอนิดหน่อยเหอะแกเออว่าแต่โรงเรียนเราจะจัดการเรียนออนไลน์วันที่หนึ่งนี่จริงไหมเราต้องเข้าเรียนตรงไหนอะ
ไม่ยากเลยแก นี่แกไม่ได้ติดตามข่าวสารของโรงเรียนเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เข้าเลย
นี่จะมาบอก เราก็แค่กดเข้าไปใน Google นะ แล้วก็ค้นหาชื่อโรงเรียนเราได้เลย แล้วเราก็กดไปที่ ที เอ็น อาร์ e-learning ตรงนี้ แล้วมันก็จะมาเข้าที่หน้านี้ เรากดที่เข้าสู่ระบบได้เลย แล้วเราก็มาอยู่ที่หน้าที่ต้องกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน
อ้าวแกแล้วรหัสผ่านตรงเนี้ยเราจะรับได้จากที่ไหนอะ
จากครูที่ปรึกษาของเราได้เลยนะ
อ๋อ
แล้วเราก็กรอกของเราได้เลย นี้ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย อย่างเช่นวันนี้เราจะเรียนคณิตศาสตร์ เราก็เข้าวิชาคณิตศาสตร์ได้เลย ซึ่งในหน้านี้มันก็จะบอก ถึงคำอธิบายรายวิชา แล้วก็วิชานี้ต้องเรียนอะไรบ้าง แล้วก็แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน แล้วก็แบบฝึกหัดที่ครูเขาลงไว้ได้เลยนะแก
อ๋อพอจะเริ่มเข้าใจมั่งแล้ว
แล้วแต่ละวิชานะ ครูเขาก็ได้สร้างกลุ่ม Messenger Facebook ไว้ด้วย เพื่อให้เราได้เข้าไปสอบถามข้อสงสัยได้เลย เราสามารถไปเลือกเรียนเวลาไหนก็ได้ แล้วก็ที่ไหนก็ได้ สะดวกสบายมากเลยแก
โอ้แบบนี้ก็ดีเลยแกเราจะได้เข้าไปเรียนจะได้เจอคุณครูแล้วก็เพื่อนคิดถึงจะแย่อยู่ละ
หรอจ้าคิดถึงครูหรือคิดถึงใครกันแน่
ก็คิดถึงครูกับเพื่อนสิแกก็พูดไป
เชิญชวนเพื่อนๆน้องๆนะคะ มาเรียนออนไลน์กันด้วยนะคะ วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะ
ค่ะสำหรับคนที่เข้าเรียนออนไลน์ไม่ได้นะคะก็อย่าเพิ่งกังวลไปเลยค่ะเราสามารถตามงานย้อนหลังได้ค่ะในช่วงเปิดเทอมนะคะเราสามารถใช้คอมพิวเตอร์ห้องคอมของโรงเรียนค่ะในการทำงานออนไลน์ได้และช่วงนี้นะคะขอให้น้องๆทุกคนดูแลร่างกายสุขภาพดีๆนะคะแล้วก็ ขอให้นักน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะกลับมากักตัวในจังหวัดตากก่อนอย่าไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะเวลาไปไหนมาไหนให้สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ
ค่ะ เราจะสู้โควิดไปด้วยกันนะคะ แล้ววันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ เรามาพบกันที่โรงเรียนนะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลง เราจะแจ้งให้ทราบในเพจ Facebook โรงเรียนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย